สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าในปัจจุบันเรามีผู้ป่วยด้วยสุขภาวะทางกายและสุขภาวะทางใจจำนวนมาก แต่เป็นเรื่องน่าโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่เราได้ค้นพบว่าป่าสามารถบำบัดรักษาโรคได้ กิจกรรมนี้เราเรียกว่ากิจกรรมการอาบป่าหรือ forest bathing ค่ะ กิจกรรมอาบป่าสามารถดำเนินงานโดยกระบวนกรที่นำพาผู้คนเชื่อมต่อกับธรรมชาติและฝึกการเจริญสติทำให้ร่างกายหลั่งสารฮอร์โมนแห่งความสุขได้สำเร็จ โดยที่ตัวการสำคัญที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขได้คือสารไฟตอนไซด์ในป่าค่ะ กิจกรรมเหล่านี้เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยทำให้ร่างกายลดความเครียดและก่อให้เกิดความสุขได้อย่างมีนัยสำคัญ สามารถเยียวยารักษาโรคซึมเศร้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าหากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ว่ากระบวนกรสามารถทำหน้าที่อย่างไร มีการปฏิบัติการอย่างไร มาศึกษาเพิ่มเติมกับเรานะคะ ที่ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิต คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Kasetsart ค่ะ